นั่งทานด้วยกันไหมครับคนสวย
ไม่ละค่ะ ฟ้าทานเบื่อแล้ว ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เล่นหูเล่นตากับสามีชาวบ้านไม่อายบ้างเหรอ
แหมหมวยก็สงสารเขาหน่อยสิ ก็สามีคนที่สาม หรือสี่นะ มันเยอะจนฉันจำไม่ได้อ่ะ
คนไหนฉันก็ไม่รู้อ่ะแต่แกหมายถึงคนที่เพิ่งตายไปใช่ปะ
ใช่ ก็อยู่คนเดียวอ่ะเนาะ อารมณ์แบบเหงาบ้างเป็นธรรมดา
มาร้านฉันจะสั่งอาหารไหมคะ ถ้าไม่สั่งก็เชิญออกไปเลยค่ะ
ฉันก็ไม่ได้อยากมากินหรอกแต่ว่าฉันมาตามผัวฉันอยาก
ที่รักครับมากินเมี่ยงยกทะเลกันนี่ยกมาทั้งทะเลเลยนะ
อ๋อที่บอกมากินข้าวเที่ยงคือมากินร้านนางแม่ไม้นี่เหรอ
หมวย ดูแลแฟนแกดีๆหน่อยนะ เดี๋ยวก็ถูกหนังแม่ไม้นี่จับทำผัวซะหรอก
ไม่มีใครเขาอยากได้ผัวแกหรอกจ้ะอย่าสำคัญตัวนักเลย
มาสารแหน่อะไรด้วยฉันไม่ได้หมายถึงแก
แต่ฉันหมายถึงแกนั่นแหละทำไมแกคิดว่าผัวแกเป็นถึงระดับฮอลลีวูดเลยเหรอก่อนแกกลัวคนอื่นเขามาแย่งอะนะกลับไปดูนิสัยผัวตัวเองก่อนไอ้ปอนน่ะหน้าหม้อจะตาย
แกพูดอะไรของแกพึ่ง
อ่ะ ก็ไม่ใช่แกเหรอที่ไปจีบใครนะ ฉันจำชื่อไม่ได้อะแต่จำได้แค่ว่าแกขับมาส่งสาวที่หน้าโรงงานฉัน
อย่าไปฟังมันนะหมวยพึ่งแกเป็นบ้าเหรอ
ไอ้ปอนแกนี่มันไว้ใจไม่ได้เลยนะรอบที่แล้วไม่จำใช่ไหม
หมวยคือป๊อป
โทษทีฉันล้อเล่นน่ะ
เป็นบ้าเหรอชอบทำให้ผัวเมียเขาทะเลาะกันเนี่ย
เห็นไหมแกยังไม่ไว้ใจผัวแกเลยก่อนจะมาจับผิดว่าคนอื่นเขาจะไปแย่งผัวแกแกช่วยคุมพฤติกรรมผัวแกก่อนดีไหม
แหมทำมาออกรับแทน มันให้แกกินเมี่ยงฟรีหรือไง
แล้วแก ออกนอกหน้าขนาดนี้หมวยมันแชร์ผัวให้แกหรือไง
วุ่นวายว่ะกะจะมากินสงบสงบสักหน่อยเสียลม
ปอน ปอนเดี๋ยวก่อนสิ
เฮ้ยหมวยรอด้วย
สองคนนั้นมันเป็นอะไรกับแกมากไหมชอบหาเรื่องแกจังเลย
ไม่ใช่แค่สองคนนั้นหรอก ผู้หญิงเกือบทั้งหมู่บ้านเลยมั้งที่มองฉันแบบเนี้ย
เว้นฉันไว้คนหนึ่งสิถึงคนอื่นจะมองแกไม่ดียังไงนะแต่ฉันรู้ว่าแกเป็นคนยังไง
ขอบใจนะ ฉันน่ะก็ไม่อยากใส่ใจเท่าไหร่หรอก เอาเวลามาขายของดีกว่า
งั้นวันนี้ฉันเอาเมี่ยงถาดหนึ่งจ้ะ
ได้จ้ะ
หนาวนี้กอดใคร มีคนกอดหรือยังจ๊ะ
ไม่ต้องมีคนกอดหรอกค่ะ ผมพายเองได้
นี่ฟ้า กับรุ่นพ่อแกก็ไม่เว้นเลยเหรอ
อะไรป้า ฟ้ายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
น้องแตนพี่เปล่านะ เด็กมันไม่ชอบพี่เอง
โหลุงกล้าพูดนะ แก่ขนาดนี้แหละ แทนที่จะรีบสร้างบุญยังมาโกหกอยู่เดี๋ยวตกนรกนะ
นี่ไอ้แตน แกระวังเอาไว้นะ ร้านเนี้ยมันดูดผู้ชาย
อะไรอีกอะทำไมชอบมาหาเรื่องกันนักนะ
ก็แกเป็นต้นกาบหอยแครงผู้ชายเดินผ่านเข้ามาก็จ้องงับเข้าร้าน
ป้า นี่มันเกินไปแล้วนะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แกเนี่ยผ่านผู้ชายมาตั้งกี่คน อย่ามาทำตัวอ่อนต่อโลกหน่อยเลย
ผัวแกคนล่าสุดที่เพิ่งตาย ไม่ใช่ว่าแกทำให้เขาตายเพื่อเอาเงินประกันเหรอ
เฮ้ยป้า กล่าวหากันแบบนี้มันเกินไปป้า
ผู้หญิงอย่างแกมันอันตราย บ้านไหนมีลูกชายนะ ต้องระวังหลังให้ดี เดี๋ยวถูกแกตีหัวแล้วลากเข้าร้าน เฮ้ย
ฟ้าครับวันนี้อยากกินเมี่ยงจังแต่อยากให้ฟ้าป้อนนะ
ไอ้อาม
เอาแม่มากินร้านนี้เหมือนกันเหรอร้านวันที่ลูกสะใภ้เลยเนี่ย
อ้าวน้อง นี่แกไม่ได้บอกให้ลูกชายแกระวังหลังหน่อยเหรอ ถูกไม่กาบหอยแครงงับเขาแล้วไหมล่ะ
ไอ้อามกลับบ้าน อยากกินอะไรเดี๋ยวแม่ทำให้กินเอง ไป
เอา
กลับบ้าน
ไปกันจ้ะ
พี่เอกกลับบ้านไม่ต้องกินแล้วลุกเลย ไม่ต้องกิน แล้ว
ทำไมแต่ละวันฉันต้องมาเจอแต่คนแบบนี้ด้วยนะ
เออร้านนี้มีอาหารตามสั่งไหมครับ
เอาป้า มาซื้ออะไรจ๊ะ
ก็มาซื้อของไปทำกับข้าวให้ไอ้อามเลยสิ วันๆนะจ้องจะไปแต่ร้านเมี่ยงทะเลยายฟ้านั่นน่ะ
เหมือนไอ้ปอนแฟนฉันเลย มันก็ชอบแอบไปกินร้านยายฟ้า
ป้าว่านะ มันต้องใส่ยาเสน่ห์ลงในอาหารแน่ๆ ผู้ชายทั้งหมู่บ้านถึงได้ติดมันแบบนี้
ก็ฉันพูดความจริงนี่นางแม่ค้าเมี่ยงทะเล มันมีผัวมาตั้งหลายคนแล้วไม่ใช่หรอ
แต่ยังไงก็ไม่ควรพูดแบบนั้นนะ ให้เกียรติกันหน่อยสิ
โอ๊ย คนแบบนี้ไม่ต้องให้เกียรติหรอก แต่ถ้าเกลียดแบบเกลียดชังก็ได้นะ
เขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้นะคะ จะไปพูดถึงเขาแบบนั้นทำไม
ฟ้า แหมทำเป็นรังเกียจทำตัวเหมือนไม่เคยผ่านผู้ชายอะ
นี่คือคำพูดของผู้ชายที่กำลังจะมาจีบผู้หญิงเหรอ
แล้วยังไงอะทำดีด้วยกันแล้วพูดดีด้วยกันแล้วอะเล่นตัวอยู่นั่นแหละคิดว่าตัวเองสูงส่งนั่นเลยไง
ฉันน่ะไม่ได้สูงส่งมาจากไหนหรอก แต่ที่รู้ๆอ่ะ แกต่ำมาก
เฮ้ยเฮ้ย
ปุ้ย ฉันรู้สึกว่าปอนมันแอบคุยกับใครก็ไม่รู้อะช่วยสืบให้หน่อยดิ
แกจะไปสืบไม่เสียเวลาทำไม ก็มีอยู่คนเดียวนั่นแหละ เดี๋ยวก่อนจ้า ถ้าจะเข้าร้านเนี้ย ขอเช็คประวัติก่อนนะ
ต้องเช็คก่อนนะคะว่าโสดหรือเปล่าหรือว่ามีสามีแล้ว
พอถ้ามีแล้วแล้วพาเข้าร้านเนี้ย ระวังจะออกมาได้แค่คนเดียวนะ
ฉันรู้นะว่าแกหมายถึงเรื่องอะไรอะแต่ฉันมากินข้าวไม่ได้มาหาเรื่องใคร
พิมพ์ฉันหวังดีนะจ๊ะแกจะไปดีกับมันทำไมไอ้ฟ้าเนี่ย
จริง ร้านเนี้ยผู้หญิงเขาไม่เข้ากันหรอกนะ เพราะใครๆก็รู้ว่าแม่ค้าร้านเนี้ยจ้องจะแย่งผัวคนอื่น
ฉันเป็นผู้หญิงอ่ะ ฉันก็ดูพวกแกออกเหมือนกัน ว่าพวกแกอิจฉาฟ้านะสิ ที่ทั้งสวยแล้วก็ดูดีขนาดนี้
เอาอะไรมามั่นว่าฉันอิจฉานาก็งั้นๆฉันว่าฉันสวยกว่า
<laughs> มั่นอกมั่นใจเนาะ ถ้าแกมั่นใจว่าแกสวยกว่า แกจะกลัวว่าผัวแกจะไปหาผู้หญิงอื่นทำไม นอกจากว่าแกสวยสู้ฟ้าไม่ได้
แกนี่มันสารแหนจริงๆเลยนะ ปกป้องกันเก่ง มันหยอดยาให้หรือไง
พวกแกเอาสักหลอดไหมล่ะ ยาแก้พิษสุนัขบ้าเดี๋ยวฉันฉีดให้พร้อมกับบาดทะยักเลย เพราะถ้าแกไม่หุบปาก ฉันจะเอาเมี่ยงฟาดปากแก
เพราะแกสองคนนี้ก็แปลกเนาะ เหมือนเกิดมาเพื่อหาเรื่องชาวบ้านแล้วก็ตายไป ได้กินสักที เอาเมี่ยงจานหนึ่งค่ะ ทานนี้นะคะ
ได้จ้ะ นั่งรอก่อน
ฉันก็แอบหงุดหงิดนะที่แกไม่เถียงไปบ้างอะ
ฉันเถียงไม่ไหวหรอก ถ้าเงียบได้ก็เงียบ ใครอยากพูดอะไรก็พูดไป
ก็อย่างว่าแหละเนาะ พวกมันคงจะอิจฉาที่สวยไม่เท่าแกอะ
ไม่หรอก ฉันไม่ได้คิดว่าตัวเองสวยไปกว่าใคร
แต่ในสายตาฉันน่ะแกสวยมากเลยนะ บอกเคล็ดลับฉันบ้างสิ
ฉันกินวีด้ากูต้าแม็กครบสูตรวิตามินบำรุงผิวสวยรวมไว้ในหนึ่งเดียวกินวีด้ากูต้าแม็กก็เหมือนได้กินผักผลไม้บำรุงผิวทุกวัน
ก็นึกว่าไปทำอะไรมาแกดูดีขึ้นมากเลยอะ
ฉันก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองหน่อยอีกอย่างขายของตรงเนี้ยโดนแดดทุกวันฉันปล่อยให้ผิวโทรมไม่ได้หรอกฉันก็เลยต้องมีตัวช่วยและวีด้าซองสีชมพูเนี่ยแหละเห็นผลปลอดภัยฉันกินเองก็เลยกล้าแนะนำ แล้วก็กินคู่กับวีด้าคอลลาเจน Q10 ก่อนนอนทุกคืนจะทำให้ผิวสวยใสเนียนนุ่มชุ่มชื้นไร้สิวแบบฉันเลย แกลองเอาไปกินดูนะ
ขอบใจนะฟ้า
สวัสดีครับฟ้า วันนี้ผมขอเหมือนเดิมนะ
ได้ค่ะนั่งรอแป๊บนึงนะ
ครับ
ฮันแน่อย่าบอกนะว่ากิ๊กกันน่ะ
เดี๋ยวฟ้ารอก่อนนะเดี๋ยวไอ้ขอไปคุยโทรศัพท์ก่อน
ที่เขาว่าใจง่ายเนี่ยของจริงสินะ
ถ้าฉันใจง่ายอ่ะก็คงเลือกแกไปแล้วแหละ ฉันก็ไม่ได้เลือกอะไรมากหรอกนะ แค่เลือกไม่กินหมาฉันก็เลยไม่เลือกแกอ่ะ
เฮ้ยนี่ ด่าฉันเป็นหมาเลยเหรอ
โอ๊ย ปล่อยนะ
แกมันผู้หญิงใจง่ายผ่านผู้ชายมาเยอะไม่มีใครอยากจริงใจกับแกหรอกมีแต่ผู้ชายที่อยากได้แล้วเขาก็ทิ้งแกไง
เจ็บนะ โอ๊ย
เฮ้ย ทำอะไรผู้หญิงวะ
คิดดีๆนะครับพ่อหนุ่มราชการจะเลือกผู้หญิงทั้งทีระวังเสียชื่อ
เป็นอะไรไหมครับฟ้า
แหมเลือกคนมีตำแหน่งเลยนะทำไมล่ะขายเมี่ยงปลามันก้าวหน้าช้าต้องมีผัวเป็นข้าราชการเลยเหรอ เป็นถึงคนมีตำแหน่งจะมาแปดเปื้อนทำไมเสียดายของ
ไม่สบายใจเหรอถึงมาถามเรื่องอดีตฟ้ากับฉันน่ะ
ผมแค่อยากทำความเข้าใจกับฟ้ามากกว่านี้ครับว่าฟ้าเขาผ่านอะไรมาบ้าง
ฟ้าก็เป็นผู้หญิงคนนึงเหมือนกับฉันนี่แหละ แต่แค่โชคร้ายเจอผู้ชายไม่ดี
เถียงฉันเหรอ ฮะ เอาปากแตกข้างดีไหม
คนแรกเลยก็ไอ้นิว มันซ้อมฟ้าทุกวัน
อย่าทำฉันเลยนะ จะตบตีฉันอะไรนักหนา
พวกแกมันปากดีนี่ ก็ต้องโดนบ้างแหละ
ตบตีไม่เว้นแต่ละวัน ไม่รู้ว่าเห็นเมียเป็นคนหรือว่าลูกปิงปอง
ต้องมาไหว้สารแน่เลยนะ ฮะ
คนแรกก็จบที่ตาราง พอออกมาได้ไม่นานก็ไปซ่ากับขาใหญ่ ตอนเนี้ย นอนติดเตียงไปแล้ว
โห โหดมากเลยอะผมนี่เกลียดมากเลยคนที่ใช้กำลังกับผู้หญิง
จากนั้นก็มีผู้ชายอีกคน คนที่ฟ้าเขาคิดว่าไม่มีพิษไม่มีภัยอะไร ก็เลยตัดสินใจใช้ชีวิตด้วยกัน
แกเอาทองฉันไปใช่ไหม
ทองอะไร ฉันไม่รู้เรื่อง
นั่นมันของฉันนะเว้ย อย่าบอกนะว่าแกเอาไปเล่นพนันอะ
ก็ผัวเมียกันเปล่าวะ ยืมไปต่อทุนนิดหน่อยอะไม่ได้เหรอ
ออกไป
เฮ้ย
ออกไปจากบ้านฉันเลยนะ แล้วไม่ต้องกลับมาอีก
เออ แล้วอย่ากลับมาง้อนะ ฉันจะไปหาเมียใหม่ที่มันดีกว่าแก
จากนั้นก็หายไป พอฟ้ารู้ตัวอีกทีนะก็หมดเงินไปเยอะเลยอะ
ทำไมมีแต่ผู้ชายแบบนี้เข้ามาทำลายฟ้า น่าสงสารจังเลยครับ
แต่ยังมีที่น่าสงสารมากกว่านี้อีกนะ
คนนี้เจ็บสุด เขาเป็นคนที่ฟ้ารักและทุ่มเทให้ทั้งใจ
แม่คนนี้ใช่ไหมเมียน้อยแก
ปีใหม่
นี่นางเมียน้อย
ปีใหม่ ใจเย็นเดี๋ยวคุยกันที่บ้าน กลับบ้านก่อน
แต่สุดท้าย ก็ได้มารู้ว่าตัวเองเป็นแค่เมียน้อย
เออผมเคยได้ยินด้วยนะครับว่าสามีคนล่าสุดของฟ้าเขาเสีย
นั่นน่ะคนที่สามก่อนหน้าไอ้คนที่มาหลอกฟ้าให้เป็นเมียน้อย คนนั้นเขาเป็นโรค ฟ้าก็อยู่จนเขาเสียนะ
ฟ้านี่เจออะไรมาเยอะมากเลยนะครับ
แต่ฉันก็ถามฟ้านะว่าเจอมาขนาดเนี้ยทำไมไม่หยุดหาความรักสักที ฟ้าเขาเชื่อ ว่าวันหนึ่งเขาจะเจอคนที่ดี เจอคนที่คู่ควรกับเขา เห็นแบบเนี้ยอาจจะดูว่าฟ้าเขาผ่านผู้ชายมาหลายคนนะ แต่ไม่ใช่ว่าฟ้าจะสนใจทุกคนที่เข้ามานะ แต่แค่คนที่ฟ้าเลือกมีแต่คนไม่ดีอะ ฟังแบบนี้แล้วยังรู้สึกกับฟ้าเหมือนเดิมไหม
ผมนี่แหละครับจะเป็นรักแท้ที่ฟ้าตามหา ผมรับได้ทุกอย่างผมรักฟ้าจริงๆนะ
ขอบคุณนะที่เข้าใจ ฟ้าว่าครั้งเนี้ยถ้าผิดหวังอีกจะไปบวชแล้วแหละ
ไม่ให้บวชงานมงคลเดียวที่จะมีได้คืองานแต่งงานของเรานะ
แม่บอกแล้วไงผู้หญิงใจง่ายแบบนี้อย่าไปคบปล่อยให้ผู้ชายโง่ๆตกเป็นเหยื่อไปเถอะ
ครับแม่ผมก็เกือบพลาดไปละ
สมกันดีผู้หญิงหลายใจกับผู้ชายหน้าโง่
ครับ ก็สมแล้วที่เป็นแม่ลูกกันบ่งบอกมาอย่างดีว่าได้รับการสั่งสอนมายังไง
นี่แกด่าว่าแม่ฉันไม่สั่งสอนฉันก็เหรอ
ไอเขาพูดตอนไหนเขาชมอ่ะไม่เข้าใจเหรอ
ใช่ครับผมไม่ได้ว่าสักคำแต่ที่คุณป้าชี้หน้าด่าผมว่าโง่เนี่ยผมฟ้องได้นะ
อย่ามาหัวหมอมีหลักฐานเหรอเอะอะก็ฟ้องโถ่
ฉันมีนะ ฉันบันทึกไว้หมดแล้ว ไอ้ให้ฉันส่งให้ทางไหน
เฮ้ยพูดแค่นี้ฟ้องเลยเหรออย่ามาล้อเล่นนะเลอะเทอะ
ลองดูไหมครับผมทำได้นะยิ่งผมเป็นคนมีตำแหน่งแบบนี้ฟ้องได้หลายบาทเลย
ไปค่ะแม่อย่าไปยุ่งเลย
เดี๋ยวก่อนสิครับ ขอโทษฟ้าก่อนไม่งั้นผมฟ้องแน่ จะลองดูไหมล่ะครับ
เออขอโทษก็ได้พอใจหรือยัง
กล่าวคำขอขมาและยกมือไหว้ด้วยสิครับแต่ป้าไม่ต้องทำนะให้ลูกป้าทำแทนเดี๋ยวหาว่าเอาคนแก่มาไหว้เด็ก
เร็วๆสิเดี๋ยวก็ถูกจับหรอก
พูดตามนะข้าพเจ้าขอกราบขอขมาลาโทษ
ข้าพเจ้าขอกราบขอขมาลาโทษ
ที่ได้ล่วงเกินคุณฟ้าทั้งกายวาจาใจ ได้โปรดให้อภัยข้าพเจ้าด้วยเถิด
ที่ได้ล่วงเกินคุณฟ้าทั้งกายวาจาใจได้โปรดให้อภัยข้าพเจ้าด้วยเถิด
ไปได้แล้วครับและอย่ามายุ่งอีกไม่งั้นผมฟ้องแน่
อุ๊ยความสามัคคีกลมเกลียวนี้คืออะไร ฟ้าแกอย่าเพิ่งเหลิงไปเลยนะฉันเห็นว่าที่ผัวใหม่ของแกแอบคุยกันกับเพื่อนสนิทของแกอะ
แกไม่ต้องมาระแวงฉันหรอก ฉันน่ะบริสุทธิ์ใจ แกระวังคนใกล้ตัวแกไว้ให้ดีเถอะ ฉันเตือนแล้วนะ
เออ ไปไปกันเถอะ
ขอบใจนะ
ฟ้าคงได้เจอรักแท้สักทีเนาะ
ฉันยินดีกับฟ้ามากเลยอะ แล้วแกละพิมพ์เมื่อไหร่จะมีสักที
ฉันยังไม่กล้ามีใครหรอก ไม่มั่นใจในตัวเองด้วยอะ แต่ว่าแกดูสวยขึ้นนะ ไปทำอะไรมาเนี่ย
ฉันก็ได้เคล็ดลับมาจากฟ้านี่แหละ นี่เลย ฉันกินวีด้ากูต้าแม็กคู่กับวีด้าคอลลาเจน Q10 ก่อนนอนทุกคืน ครบสูตรวิตามินบำรุงผิวสวย รวมไว้ในหนึ่งเดียว กินวีด้ากูต้าแม็กนะ ก็เหมือนได้กินผักผลไม้บำรุงผิวทุกวัน แถมยังช่วยทำให้ผิวกระจ่างใส ฝ้ากระจุดด่างดำลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย
มีเคล็ดลับดีๆแบบนี้นี่เอง เราซื้อได้ที่ไหนบ้างอ่ะ ฉันอยากผิวดีเหมือนแกกับฟ้า
ซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นและก็วัตสันวีด้าคอลลาเจน Q10 เนี่ย เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดอันดับหนึ่งในร้านเลยนะ อ่ะ แกลองเอาไปกินดูจะได้มีความมั่นใจมากขึ้น
ขอบใจนะ
ฉันตามหามาตั้งนานว่าใครแอบคุยกับแฟนฉันที่แท้ก็แกนี่เองไอ้ปุ้ย
หมวยหมวย
ไปเลย
ช่วยไม่ได้ สวยน้อยกว่าฉันเอง
ปุ้ย เดี๋ยวก่อน
ปุ้ย